สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับค่ำคืนนี้ฟีมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง ทำการแข่งขันกัน สอง คู่นะครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับลาซิโอแล้วก็เชลซีพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับทั้ง สอง คู่เล่นในเวลาตีสามแล้วก็ยังมีฟุตบอลอื่นๆที่น่าสนใจอย่างกันโชเซเรียอิตาลีมี หนึ่ง คู่ครับ โตริโนเจอกับซาซูโอโลนะครับแล้วก็อีกรายการหนึ่งเป็นลาลิก้าสเปนนะครับเซบีย่าเจอกับเอลเช่นะครับในเวลาตีหนึ่งก็ถือว่ามีฟุตบอลลีกใหญ่ๆของยุโรปทำการแข่งขันทั้งสองลีกเลยครับลีกอิตาลีแล้วก็สเปนนะครับแต่แน่นอนครับโฟกัสหลักๆผมว่าก็คงจะมาที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแหละครับ อ่ะค่ำคืนนี้นะครับสองคู่น่าสนใจทั้งสองคู่เลยอ่ะอย่างคู่ของบาเยิร์นกับลาซิโอเนี่ยคู่นี้ผมว่าในแง่ของความหมายอ่ะ บาเยิร์นมิวนิกก็เหมือนก้าวขาเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายไปแล้วเพราะว่าเกมแรกอ่ะ บุกไปชนะลาซิโอมาได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่ามันได้เปรียบค่อนข้างเยอะแต่คู่นี้ดีกว่าครับเชลซีกับแอตมาดริดเนี่ยผมว่าคู่นี้ยังออกได้ทั้งสามหน้าแล้วก็ทั้งสองทีมยังมีลุ้นในการเข้ารอบอยู่นะครับคือผมไม่ได้บอกว่าลาซิโอจะไม่มีสิทธิ์นะครับคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่าด้วยสกอร์ความห่างจากในนัดแรกที่บาเยิร์นถือว่ากุมความได้เปรียบมาค่อนข้างเยอะเนี่ยผมมองว่าโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ของลาซิโอเป็นค่อนข้างยากไม่เหมือนกับทางแอตมาดริดนะครับแอตมาดริดเนี่ยในเกมแรกเล่นในบ้านก็จริงแพ้ให้กับเชลซีมาก่อนศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่ว่าพวกเขา ตามหลังแค่ลูกเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วบอลเคี่ยวของเดียโกซิเมโอเน่ด้วยมันก็ไม่แน่นะครับมันก็ไม่แน่นะครับในขณะที่เชลซีนะครับแน่นอนพวกเขากำลังมีความมั่นใจมากๆนะฮะในยุคของโทมัสทูเคิลนะครับทีนี้มาดูเรื่องแฮนดิแคปกันหน่อยแล้วกันนะฮะสำหรับคู่นี้เชลซีนะครับเล่นในบ้านนะครับมีราคาที่เหนือกว่าก็คือต่อปอนะครับเสมอควบครึ่งแล้วก็บังคับชนะครับต่อ ศูนย์จุดห้า ก็คือต่อครึ่งลูกแล้วก็อีกหนึ่งเลทก็คือราคาเสมอนะครับจะเห็นได้ว่าเลทคู่นี้เชลซีเหนือกว่าก็จริงแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่า เหนือกว่าเยอะนะครับมันก็พอเบียดเบียดอยู่นะฮะอาจจะมีเลทครึ่งลูกที่บังคับชนะเนี่ยอาจจะสูงหน่อยนะครับอาจจะดูเป็นกำแพงที่ท้าทายนิดนึงนะแต่ว่ามันมันก็สมน้ำสมเนื้อนะเพราะว่าเชลซีเล่นในบ้านด้วยแล้วก็ถ้าเทียบฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเลทอัตราการจ่ายนะครับอย่าง เลทแฮนดิแคปที่เชลซีต่อปอเนี่ยนะครับเลทจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าสี่ ตัวแดงเลยนะครับคือถ้าเชียร์เชลซีใน เลทเนี้ยแล้วก็แฮนดิแคปการจ่ายตรงนี้ได้เต็มนะครับสมมติคุณเชียร์หนึ่งร้อยคุณได้หนึ่งร้อยเลยนะครับส่วนแอตมาดริดเนี่ยจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้แปดสิบเก้าบาท ส่วนเลทครึ่งลูกนะครับก็เชลซียังจ่ายตัวแดงอยู่นะครับลบ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ตัวแดงนะครับอันนี้ก็คือจะ ได้เต็มนะครับสมมติเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยแต่ถ้าเสียจะเสียเจ็ดสิบสามบาทมันจะมีความต่างนิดนึงก็คือยอดเสียนะครับมันก็มีความต่างกันเพราะว่าอันนี้มันเป็นเลทกำแพงที่สูงขึ้นมากว่าต่อปอนั่นเองนะครับส่วนถ้าลองแอตมาดริดเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด นะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หกสิบแปดบาทส่วนมุมเสมอเนี่ยน่าสนใจครับ มุมเสมอเนี่ย จ่ายฝั่งเชลซีอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หกสิบเจ็ดบาทเสียเสียเต็มแต่ถ้าเชียร์แอตมาดริดเนี่ยจ่ายลบ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ตัวแดงเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเสียเสียเจ็ดสิบสองบาทอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนจะอยากเชียร์ยังไงแล้วนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำคู่นี้นะครับเปิดออกมามีสองลูกสองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งควบสองมีอยู่สาม rate ที่เปิดออกมาส่วนมุมนี้ก็เป็น rate การจ่ายนะครับก็ลองคลิกเช็คดูก่อนก็ได้นะก่อนที่จะกดตกลงเดิมพันนะครับส่วนเต็มเกมเก้าสิบนาทีนี่ครับเชียร์เชลซีชนะจ่าย สองจุดสามห้า เชียร์แอตมาดริดชนะจ่าย สามจุดหนึ่งห้า แล้วก็มุมเสมอจ่าย สามจุดศูนย์ห้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นสกอร์จบรวมเลขคี่เลขคู่นะครับเลขคี่จ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เลขคู่จ่ายลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า ตัวแดง อ่านี่คือเก้าสิบนาทีครับส่วนตรงนี้จะเป็นครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกก็มีราคาเสมอนะครับแล้วก็เชลซีต่อปอนะส่วนตรงนี้ก็เป็น rate การจ่ายนะครับอ่าส่วนสูงต่ำครึ่งแรกก็เปิดออกมามีครึ่งควบลูกแล้วก็หนึ่งลูกอ่านะครับก็ต้องบังคับมีครึ่งแรกต้องมีประตูนะครับต้องมีประตูเป็นอย่างน้อยนะครับถ้าใครเชียร์ยิงเยอะในครึ่งแรกนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น rate การจ่ายแล้วก็สี่สิบห้านาทีวัดกันนะครับครึ่งแรกเชียร์เชลซีชนะเนี่ยจ่าย สองจุดแปดเก้า เชียร์แอตมาดริดชนะจ่าย สามจุดเก้าห้า แล้วก็มุมเสมอจ่าย สองจุดศูนย์ศูนย์ นี่คือแฮนดิแคปสำหรับคู่นี้นะครับที่เปิดออกมานะครับทีเนี้ยเดี๋ยวขอดูสถิตินิดนึงอ่านี่ครับผมเช็คจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับมันก็จะมี head to head มี preview มีเหมือนเป็นความพร้อมก่อนเกมนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับคู่นี้เล่นนัดแรกที่เจอกันมาแอตมาดริดแพ้ให้กับเชลซีมาก่อนศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงนะเจอกันก่อนหน้านี้ ก็ยิงกันไม่ขาดนะส่วนใหญ่ก็เจอกันใน ยู ซี แอล เนี่ยแหละครับในแชมเปี้ยนลีกนะครับมีเสมอมี ไปเล่นบ้านแอตมาดริดในเชลซีมักทำได้ดีกว่าแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้ามาเล่นบ้านเชลซีแอตมาดริดก็ก็มักจะดีเหมือนกันนะมีแมตช์ที่เคยบุกมาชนะ สี่หนึ่ง ด้วยนะเออนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ไปประกอบการพิจารณาได้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นฟอร์มในช่วงหลังนะครับฟอร์มล่าสุดนะครับเป็นการนับสถิติย้อนหลังสักประมาณกี่เกมห้าเกมอ่ะหกเกมนะครับก็ เออเชลซีไม่แพ้ใครนะหกเกมหลังมีชนะสองแล้วก็มีเสมอสามอ่ะชนะสามเสมอสามแอตมาดริดเอาจริงๆก็มี แพ้อ่าก็จะมีแพ้เลบันเต้ในลีกแล้วก็มาแพ้เชลซีหลังจากนั้นก็ไม่แพ้นะชนะบีอาร์เอลชนะอ่าเสมอเรอัลมาดริดแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะบิลเบามา อ่ะเฉือนบิลเบามา สองหนึ่ง นะครับแล้วก็อ๋อมีเสมอเกตาเฟ่ด้วยนะครับมีเสมอเกตาเฟ่อืมก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับฟอร์มในช่วงหลังผมว่าทั้งคู่ค่อนข้างสูสีนะครับ อ่ะทีนี้ครับจากฟอร์มและก็ผลงานในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็จากเกมนัดแรกด้วยนะผมมองว่าเชลซีได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่าไปได้ away goal มา มันบังคับให้เกมนี้แอตมาดริดเนี่ยจะต้องเน้นพิเศษนะครับคือถ้าถ้ายังไม่ได้ก็ต้องห้ามเสียเพราะว่าถ้าเสียคุณเดือดร้อนแน่ๆคุณจะต้องยิงเบิ้ลเลยนะครับมันจะมันจะทำให้คุณเสียเปรียบมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมนี้แอตมาดริดอาจจะมาเน้น รัดกุมให้รัดกุมไว้ก่อนแล้วก็ช่วงชิงจังหวะในเกมรุกผมเชื่อว่าบอลของซิเมโอเน่เขามาด้วยเทคนิคแน่ๆนะไม่น่าจะมาแบบเปิดหน้าแรกนะอาจจะยื้อสู้แล้วก็หาช่วงจังหวะ ของเกมนะครับแล้วค่อยเปิดฉากใส่เชลซีซึ่งถ้าเล่นแบบนี้ผมว่ามันจะเข้าทางโทมัสทูเคิลแล้วก็เชลซีนะครับซึ่งด้วยความได้เปรียบจากเกมแรกนะครับด้วยแฮนดิแคปที่เปิดออกมา สามารถลุ้นบังคับชนะได้เนี่ยผมว่าเชลซีน่าเชียร์นะครับผมว่าเชลซีน่าเชียร์เพราะฉะนั้นนะครับทีเด็ดบวกสิบของผมสำหรับค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้ให้เลือกเชียร์สิงโตน้ำเงินครามเชลซีจะเป็นทีเด็ดบวกสิบให้กับทุกคนได้เฮครับ และอย่าลืมนะครับลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ